มาพ้อกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศฝนตก <laughs> ตกมาเรื่อยๆนะคะ ฝนตก เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดนะคะ เรื่อยๆค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าแม่ทำอะไรนะคะ วันนี้ หัวแล้วจะได้หลายนะคะผม ได้หลายค่ะผม เต็มบ่อนะคะ เต็มบ่อเลยเนี่ย ที่บ้านเบิดนะ หลายอยู่
หลาย
โอ้ ฝนตกอีกแล้ว ตกแรง ตกแรงมากนะคะ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมแล้วนะ ฝนตกแฮงเลย เอ๊ะ ฝนตกแรงมาก น้ำท่วมบ้านแล้ว นี่ มาหากินหมกหม้อปลาซิวด้วยกันนะ นำกันนะคะ หมกหม้อปลาซิวนำสาวเจนเลยค่ะ นี่ ปลาซิว นี่แม่เตรียมเครื่องแล้วค่ะแม่ นี่เตรียมเครื่อง หมกหม้อนะคะ หมกหม้อ บ่มีใบตองนะคะ หมกหม้อเอานะคะ <laughs> ผู้ช่ำชองในการหั่น <laughs> หอมค่ะ หอมใบมะกรูด นี่ค่ะ มากินหมกหม้อปลาซิวนำสาวเจนเด้อค่ะ กับข้าวอีสานเฮา
ของมึงแหละ
กับข้าวอีสาน แซ่บๆนะคะ แซ่บๆ เปิดพัดลมไหมลุง
ไม่ได้อันสดเหรอ
ไม่ค่ะแม่ ลงคลิป
5 โมง
เร็วจังเลย เพิ่ง 3-4 โมงเองเร็ว ใส่เครื่องละลายนะคะ นี่น้ำตำน้ำนะคะ เชฟ สาวเจนก็เป็นคนตำ นี่ค่ะ นี่โคก นี่ค่ะ ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ โอ้ เห็นเครื่องเดียว <laughs> มาเห็นหน้าใหญ่ๆของสาวเจนนะคะ มาเห็นเครื่องเดียว
แล้วก็พริกเราให้แม่พริกป่าพริกป่า
บอก
ถ้าคนอื่นบ่ได้หลายคือแม่นะจักแม่ไปยังไดทั้งแจกทั้งแถมมาแกนะ
สลายค่ะ
ได้หลายหลาย
ลายอันนี้
ว่าไปซื้อเอาเองจำได้หลาย
ลูกค้าประจำเนาะ VIP
ต้องไปซื้อเอาเอง
มักซาลีก็บอกมาขายจะเชื่อมันบ่มีบ่มักซาลีเรา บอกมักซาลีเอื้อยนั่น
มีเขาอาจจะแบบหน้าฝนหรืออะไรเงี้ยแกก็ไปทั่วไปหมดแล้ว
เราหล่อหลายเป็นโควิดบ่แม่
มันนักปูให้ว่าเขาเออเขาว่าอยู่เขาจะเลิกสองคน
เราจังบ่มา อุ้ย
สองไปขาวคนหนึ่ง
น่ากลัว
ถึงว่าบางทีนั่น มันอย่างนี้แหละเหมือนอันนี้แกมาขายบางคนถ้าคนนอกเขา นะเขาไม่อยากให้เขามาเท่าไหร่ไม่เขาจะไม่ให้เข้าบ้านเขา
อืม
เขาก็กลัวมันมาแต่ไหนแต่ไหนเขาก็กลัว
แม่นอยู่ ยานะยาดองนะ ค่ะมากินหมกหม้อปลาซิวกับสาวเจนเด้อ หม้อปลาซิวอีสานบ้านเฮานะคะ หอมห่วยห่วย อืมอืม
มันหลายมันก็ไปแก้ตัดข้าวบ่ใส่นี่ก็ได้
แม่น
แต่มันนะ ใส่พริกโดดน้ำ
ค่ะ ฮึบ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  เหมือนจะไม่หนักนะ <laughs> เหมือน คือสิบนักค่ะ
เครื่องเยอะ
นะคะเครื่องก็มี ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดพริก
อ่า
หอมแดงนะคะ
อมชา
เครื่อง มกหมอปลาซิว เห็นมกหมอปลาซิวก็คิดฮอดน้องพี่ <laughs> ฮอดน้องพี่นะคะน้องพี่
มันคอยดอกมันคอยคนเดียวแหละ
อะไรมา
นี่ไงไอ้อะไรเฉาก๊วยนี่ก็แถม
โอ้ยรู้มากัน มันก็เคยซื้ออยู่ทราบอ่ะ เป็น มือเทพ มือเทพนี่ สาวเจนกระโขกเมื่อกี้นี่ค่ะนี่
ตังค์ก็ระวังหาย
นี่ค่ะ
ตังค์
แม่ ใส่น้ำบ่นี่
ใส่ไหน นี่ใส่นี่ อันนี้แหละนี่เดียว
โอ้
แล้วก็ค้างหม้อไฟอ่อน มันเดือด มันก็สิทุกในซิมเบิ่ง
ค่ะ ค้าง
นี่ใส่เนาะ
ตั้งไฟอ่อนๆ นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็รอกินได้เลยนะคะ ปรุงเครื่อง ใส่เครื่องที่สาวเจนตำ แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้า ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ตั้งหม้อ ตั้งหม้อพอนี่นะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ นี่ค่ะ นี่น่ากินมากเลยผัก <laughs> นี่ มันพดแล้วนะคะ พดบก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 เลยนะคะ นี่ หอมหุยหุย หอมมะลิค่ะผม ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ รอน้ำมันแห้งนะคะ รอน้ำมันแห้งครับ แล้วก็ตักมากินได้เลยนะคะ มากินกับสาวเจนด้วยจ้า มาค่ะ กินนำสาวเจนนะคะ ข้าวแลง พุ้นแล้วค่ะ แม่เฮ็ดไว้ก่อนนะคะ ตอนแลงค่ะ จะกิน มากินนำสาวเจนนะคะ มาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ